อยากให้ iPhone ธรรมดาถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์เค ได้ มีวิธีการอย่างไร เราไปดูกันเลยครับ นะครับ ให้พวกเราเข้ามาที่คำว่าตั้งค่านะครับ จากนั้นเราเลื่อนไปข้างล่างเลยครับ แล้วก็เลือกไปที่คำว่ากล้อง อ่า จากนั้นนะครับเราจะมาเจอตรงนี้นะครับ ก็คือการบันทึกวิดีโอนะครับ ดูนะครับ นะครับ เราก็เลือกนะครับว่าขนาดของวิดีโอเนี่ยเราต้องการเท่าไหร่นะครับ ก็จะมี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอช ดี ที่ สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดร้อย เอ้ย หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี ที่ สามสิบ frame rate หนึ่งพันแปดสิบ พี เอช ดี ที่ หกสิบ frame rate แล้วก็เห็นคำว่า โฟร์เค นะครับ เราก็เลือกนะครับ ถือว่าเราได้ความละเอียดสูงแบบ โฟร์เค เราก็เลือกติ๊กเครื่องหมายถูก จากนั้นเราก็กดกลับครับ เท่านี้นะครับ iPhone ของเราก็จะสามารถถ่ายวิดีโอที่มีความคมชัดสูง ไม่แพ้กล้องที่มีราคาแพงได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ